สวัสดีครับ พ้อกับเซียนคนหมั่นอีกแล้วครับผม มื้อนี้นำเสนอเมนู เห็นบ่พี่น้อง หมึกทากิจากแปซิฟิก กินของนอกครับมื้อนี้ครับ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ดู
สิแซ่บบ่แซ่บวะ
จักสิแซ่บบ่แซ่บครับ เชฟเพิ่นกำลังเตรียมเครื่องครับ
ผมเคยกิน
ผมก็มาเบิ่งขั้นตอนเพิ่นนั่น
ไอ้เขาเจ้าก็บอกมีผู้หนึ่งเล่ามักแห้งเล่ามาซื้อทีละสองนวดสองนวด
นี่ครับ
เออ
ก้อยครับ
ก้อย
ก้อยทาโกะ
ทาโกะครับผม
ก้อยทาโกะแซ่บๆนี่
มันใจโบน่ะสินแหวนจับน้องไม่ทันนะนี่ ศีลเสียนะหัวใจดีวะเพื่อนนี่
ซาซิมิ แซ่บๆนี่แนวที่ก้อยเฮา
ไม่อย่ากวนน้องให้น้องนอนเดี๋ยวแม่กินข้าวเดี๋ยวน้องจะงอแงนะนี่
มา หากินครับ หากิน กันข้อพอกนะ
อืม
ก็
เสริมไปวันนี้
เติมหมูดิน
ยังไม่รู้ยังไง
มาครับ ยังมากินครับผม โอ้เรียบร้อยแล้วครับเมนูตะแลง ซาซิมิ กับลาบหมึกครับลาบหมึก ผักสดกรอบๆครับพี่น้อง
เฮ้ย
โอ้ เก็บหมอคือเก่าแล้วครับผู้บันเฮ็ด นี่ปลาราดพริกครับ น้ำยำแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้สวยๆครับ เจ๋ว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 อ่ะไปกินกันครับ
ไป มาพิรัต
มาครับ
นี่
เบิ่งคุณแม่เอากินครับ
อืม
ออกจากโรงพยาบาลไหม กินของแซ่บๆนะ เนี่ย
ค่ะสด
เมนูน้ำ
หมึกทาโกะ อันนี้ลาบอันนี้ซาซิมินั่นปลาราดพริกพี่น้องเอ้ย อ่ะกินข้าวนำกันครับ
มันมีซิปมันไม่ผิด
ทาโกะแปลว่าหมึก
นี่ครับ
หมึกไง
นี่ละนี่ละ
บอก
เห็นบ่นี่ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นป้ายทะเบียนบ่นี่ออกมาแล้วนี่ เนี่ย
อืม
มันบ่ดี
ฉลองฉลอง
มันบ่ มันกันบ่ครับ
เห็นกันซุมื้อ
ฉลองครับฉลอง
ฉลองพอได้กินแน่
พอได้กิน
อืมแบบ
พอได้เฮ้
แซ่บๆครับพี่น้องเอ้ย
ผักกรอบพอดีเลย
ก็บ่ได้มักดอกแต่ว่าบ่ได้สนับสนุนดอกแต่ว่า
เออ บ่ได้สนับสนุนครับ
พอได้ลุ้นครับผม
64เปิงเกิ้ง ถือกันมาเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเบิ่งคลิปผมก็ขอให้ถือเลขนะครับ
86เดินวันนะ
ถือสุงวัดพี่น้องเอ้ย
64แล้วกับ86ตัวแบบนี้
บ่ถือกินกันถือ
โอ้
เดี๋ยว84เหรอ
เออ
เจ๋วเจ๋วเจ๋วเลยครับ
86 84 58
86 84 85โอ้หลายโพด
58ออกแล้ว 56ออกแล้วยังออกแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยว
นี่ครับเบิ่ง
เหลือ 84
แต่ปล่อยออมตังเข้าไปก่อน
ผมทีหลังผมทีหลัง อ้าวคุณแม่ สู้พี่น้องเขากินสักตอนนะ
เอายังล่ะ
เออ
จัดเลย
จัดเลยมากันเลยแซ่บๆเออ
เลยจัดเลย ทูน่าครับทูน่า
โอ้ทูน่า ใส่กับซอสโซจุ โอ้แซ่บๆครับพี่น้องเอ้ย
หวาน
จังไดก็ผมขออนุญาตกินข้าวกินน้ำมาเด้อครับพี่น้องเอ้ย จังมา เบิ่งคลิปกันต่อไปครับจังไดก็สวัสดีครับผม
ต้องกินแล้วมัน